ตอนที่ท่านนายกไปเชิญนะครับ ผมก็ต้องไปหาความรู้เลยครับ สิ่งแรกที่ไปที่เห็นนี่นะก็คือตรงนี้ครับ จุฬา13มั้งตรงข้างมาบึงคลอง มีศูนย์ วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสถาบันมาตรฐานฮาลาลมีอาจารย์ประกรณ์กับอาจารย์ปรัชญาอยู่ คือสำหรับผมเนี่ยฮาลาลสมัยก่อนเนี่ยคือไม่กินหมู แค่นี้แหละ รู้แค่นี้ แต่พอไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์นี้ครับ จะรู้ว่าฮาลาลมันคือวิถีชีวิตจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่กินหมูมันมีฮารอมมีนายิส มีรายละเอียดมากมายเลยครับ ถ้ามีโอกาสถ้าใครไม่ชินไปดูพิพิธภัณฑ์ที่นี่ได้นะครับ ต่อเลยครับ เนี่ยมันคือวิถีชีวิตเลยมัน มีสิ่งที่เป็นฮารอมเยอะแยะเลย ฮารอมสัตว์มีเขี้ยว สัตว์มีเล็บ ฮารอมสัตว์มีพิษ ผมคิดถึงอะไรคิดถึงค้างคาวเลยอ่ะไอ้โควิดนี่แหละ โอ้ท่านเห็น ล่วงหน้าเลยครับถูกไหมว่ากินไม่ได้ ห้ามกินโลหิต ห้ามกินสัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าอย่างถูกวิธี รวมไปถึงเครื่องสำอางการใช้สอยวิถีชีวิตประจำวัน ผมตาสว่างเลยครับฮาลาลนะครับ ผมไปดูพิพิธภัณฑ์นี้แล้วก็ผมได้ไปพบ เรียกว่าเป็นสำหรับผมนะคือผมว่าท่านคือปูชนียบุคคลนะ ต่อเลยครับ ท่านอาจารย์วินัยนะครับดารันคือผมได้ยินแต่ชื่อเสียงท่านนะก็ขอบคุณที่ทำให้ผมมีโอกาสได้ไปพบท่านนะแล้วก็ได้ไปคุย เรื่องฮาลาลนะครับเพราะอยากจะรู้เพราะว่าจะมาพูดต้องรู้อ่ะ แล้วท่านให้เอกสารผมมาเนี่ยครับต่อเลยครับท่านเป็น หนึ่งใน500 influential มุสลิม 11 ปีติดต่อกันนะครับ และผลงานท่านผมว่าก็เป็นที่ประจักษ์จริง ๆ ผมคุยท่านอยู่3ชั่วโมงนี่แบบ แล้วได้ความรู้เยอะนะครับ ท่านให้หนังสือมาหลายเล่มเลยครับ ที่มาอ่านเนี่ยเต็มเลยครับ แต่เล่มที่อ่านจนจบนั่งรวดเดียวอ่านก็คือเล่มขวานี่ครับ ท่านเขียนตอนท่านไปงาน เมาลิดกลาง ท่านเป็นประธานเมาลิดกลาง3ปีนะฮะท่านเขียนเล่มนี้ จากคำมหาคัมภีร์อัลกุรอานสู่วิถีฮาลาล แค่คำว่าฮาลาลเนี่ยท่านบอกว่าอย่าอ่านว่าฮาลาลท่านบอกให้อ่านว่าฮาลาลให้มีลอลิงข้างหลังด้วย เนี่ยครับผมว่ามันละเอียดอ่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้คุยกับผู้รู้เนี่ย เราไม่รู้หรอก ก็วิธีเล่มนี้ครับอ่านแล้วผมต้องขออนุญาตนำสิ่งที่อ่าน มาประยุกต์ใช้กับ Happier Bangkok ของวิถีฮาลาลนะครับ ต่อเลยครับ ผมว่าสำคัญนะครับ ฮาลาล ตามจริยวัตรของท่านนบีมูฮัมหมัดเริ่มที่ความสะอาด ว่านี่คือหัวใจของสุขลักษณะของกรุงเทพเลย ผมว่าวิธีฮาลาลต้องมีวิธีล้างวิธีดูเรื่องความสะอาดเป็นอันดับหนึ่ง ผมว่านี่คือหัวใจของ Healthier Bangkok เรื่องความสะอาด อย่างเมื่อวานผมไปที่ชุมชนบ้านครัว คนเยอะแยะเลยแต่ทุกอย่างดูสะอาด กินจากของส่วนกลางแต่ดูสะอาดดูไม่มีข้อกังขาเรื่องสุขอนามัยเลยนะครับต่อเลยครับ พระอาจารย์วินัยเขียนถึงจริยวัตรของท่านนบีมูฮัมหมัด เรื่องเกี่ยวกับการบริโภค ท่านใช้คำว่าพอสมควร อันนี้อยู่ในงานเมาลิดกลางปีก่อนหน้านี้หนังสือที่ท่านเขียนนะครับ มาคำย่อพอสมควรจากพร คือท่านนบีท่านจะมีจริยธรรมที่เป็นจริยวัตรในการขอพรก่อนบริโภคตามวิถีอิสลามทำให้มีตั้งสติคิดก่อนบริโภคมีการขอพร เวลาจิตใจ ไม่สบายใจเจอศัตรูท่านขอพรเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอนามัยท่านคิดถึงคือไม่ใช่เฉพาะบริโภคเฉพาะอาหารฮาลาล แต่คิดถึงอาหารที่ดีมีสุขลักษณะอันนี้คือ Healthier Bangkok ชัดเจนนะครับ ท่านสงเคราะห์ท่านบอกว่าอย่าทานอาหาร เมื่อเห็นผู้มีผู้อดอยาก ให้แบ่งปันอาหารที่ดีกว่าหรือเท่าเทียมกันให้กับผู้ที่ขาดแคลน ท่านไม่สนับสนุนให้เราเอาอาหารเหลือไปให้ผู้อื่น ท่านบอกให้แบ่งอาหารให้คนอื่นก่อนโอ้อันนี้ผมว่าเป็นแนวปฏิบัติซึ่งเป็นสากลครับที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ ท่านมีความมัธยัสถ์ท่านบอกให้กินได้ให้ใส่เครื่องแต่งกายให้ทานได้แต่ให้อย่าฟุ่มเฟือย ให้กำลังดีบอกกระเพาะ3ส่วนให้ทานอาหาร1ส่วนทานน้ำ1ส่วนแล้วปล่อยที่ว่าง1ส่วนเพื่อให้การย่อยดีขึ้นนะครับ คุณภาพนะครับอย่างที่เรียนว่าอาหารต้องมีคุณภาพวิรัตคือการยกเว้นการละเว้นก็ทั้งอาหารฮาลาลทั้งการถือศีลอดซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ปัจจุบัน fasting มาแรง วิจัยทั่วโลกบอกว่าการอดอาหารทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่อยู่ในฮาลาลเวมาตั้งแต่หลายร้อยปีหลายเป็นพันปีแล้วเรื่องการอดอาหาร fasting ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสุขภาพเราดีขึ้น ร่วมกันคือท่านไม่สนับสนุนให้มีการแยกตัว ให้เป็นสังคมทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนกับมิตร นี่คือสังคมที่มีความสามัคคีในกลุ่ม ผมว่านี่คือวิถีฮาลาล ที่นำไปสู่ Happier Healthier Bangkok ได้ครับ แล้วผมว่าท่านอธิบายดีครับคำว่าสุขภาพตามแนวฮาลาลเนี่ยไม่ใช่แค่อาหาร มันคือกายใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็จิตวิญญาณ เหมือนที่ผมเดินในงานวันนี้ครับว่าทุกคนมาด้วยใจนะมาด้วยจิตวิญญาณ ในตามวิถีฮาลาลจริงๆครับ แล้วก็ผมก็อยู่ไป3 ชั่วโมงด้วยความสุขครับกลับไปด้วยความอิ่มเอมใจแล้วก็ดีใจที่ผมได้เห็นข้อมูลที่ต้องขยายต่อให้เยอะขึ้นนะครับต่อเลยครับ ผมว่าหัวใจคือตัวนี้ครับ ฮาลาล for all ไม่ใช่ฮาลาล for มุสลิมนะครับผมว่าฮาลาลมีประโยชน์สำหรับทุกคนต่อเลยครับ เพราะอิสลามคือ ระบบแห่งการดำเนินชีวิตฮาลาลเนี่ยไม่ใช่มีประโยชน์แต่มุสลิมแต่คนที่ practice ทั่วไปก็มีประโยชน์ได้นะครับมีตัวอย่างครับไปนั่งคุยกับอาจารย์วินัยท่านให้ตัวอย่างน่าสนใจ นะครับเขาบอกว่าแนวคิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปี 2010 แล้วธุรกิจโลกถามว่ามันช่วยอย่างไรมันเป็นฮาลาล for all อย่างไรมีตัวอย่างอันนึงครับ ยาคูครับว่าเราเห็นยาคูนะยาคูได้ตาฮาลาลฮาลาลได้ตาฮาลาลแต่เมื่อ 3-4 ปีก่อนมั้งเขามาขอถอนตาฮาลาลออกอันนี้ไปดูในไป search ในเว็บไซต์ได้ มาขอถอนตาฮาลาลจากอาจารย์วินัยแหละอาจารย์วินัยก็ถามว่าทำไมถอนตาฮาลาลเขาบอกว่าวัตถุดิบมันเปลี่ยนมันไม่ได้ฮาลาลตามเส้นทางมาทำให้น้ำตาลไม่ได้ฮาลาลก็เลยต้องขอถอนตาฮาลาล พอถอนไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อีก2 ปีกลับมาขอตาฮาลาลใหม่ อาจารย์ก็ถามว่าทำไมกลับมาขอใหม่อ่ะยอดขายลดลงเหรอ ยาคูบอกว่ายอดขายชาวมุสลิมไม่ได้ลดลง เพราะชาวมุสลิมเขาเชื่ออยู่แล้วว่านี่ฮาลาลมีตราไม่มีตราเขาก็เชื่อ แต่ยอดขายของคนไม่ใช่มุสลิมลดลง เพราะอะไรครับ เขาบอกว่า มีตราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ายันแขก ยันแขก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกมีฮาลาลเนี่ยมันทำให้มีความสะอาด มีคุณภาพพอเอายันแขกออกเขาไม่ซื้อเลยเขาบอกเฮ้ยมันเปลี่ยนขบวนการผลิตเขาบอกยอดขาย3จังหวัดชายแดนไม่ได้ลดลง แต่ยอดขายในเมืองพุทธลดลงเพราะถูกเอายันแขกออกไป ผมว่านี่คือสำคัญนะครับเพราะฮาลาล for all ฮาลาลไม่ใช่เฉพาะคนมุสลิมแต่มีประโยชน์สำหรับคนทั่วไปด้วย